แหลงใต้ใครว่ายากค่ะ วันนี้จะชวนแหลงคำว่าเรี่ยมค่ะ คำว่าเรี่ยมค่ะ คำว่าเรี่ยมในภาษาใต้นะคะ มีความหมายว่า สะอาด เรียบร้อย หรือว่าดูสวยงามก็ได้ค่ะ
โอเค
ตัวอย่างเช่น เฮไปจีบตาลูกสาวลุงคลิงกัน เฮจัดบ้านเรี่ยมนี่ ลูกสาวของลุงคลิงนะคะ เป็นคนที่จัดบ้านสะอาดเรียบร้อยมากค่ะ จัดบ้านเรี่ยมเนี่ย หรือตัวอย่างเช่น ในอยู่หมู่บ้านเรา เฮ้ เรี่ยมจัง มีการพัฒนาไหม เรี่ยมนี่เธอ หมู่บ้านของเราในตอนนี้นะคะ มีการพัฒนาดูสะอาดเรียบร้อยสวยงามนั่นเองค่ะ
ว้าว
ถ้าไม่เรี่ยมก็คือไม่สะอาด แลรกรุงรังไม่สวยงาม อันนี้เขาเรียกว่าไม่เรี่ยมนะคะ ถ้าชอบคลิปแหลงใต้แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์บ้างนะคะ ชวนแหลงใต้ค่ะ แหลงกันให้ฉ่ำๆ กันไปเลยค่ะ แหลงใต้ค่ะ เพื่อแหลงใต้ บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ